ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับในช่วงเช้าของวันที่ 11 ธันวาคมซึ่งก็มีรายงานออกมากับการปะทะกันอย่างดุเดือดและก็หนักหน่วงโดยทัพไทยเราตอนนี้รุกคืบที่จะยึดช่องอานม้าไปแล้ว 90% นะครับพร้อมกับปราสาทตาควายกลายเป็นว่าไฟลุกท่วมเขมรกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวครับเนื่องจากเราเนี่ยสาดระเบิดไปนับร้อยลูกตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะรุกคืบเข้าไปยึดคืนพื้นที่และก็ยังมีอีกหลายต่อหลายจุดครับที่ยังมีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงโดยเฉพาะพื้นที่บ้านสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราก็ยิงถล่มคาสิโนเนี่ยเรียกว่าแทบทั้งคืนกันเลยทีเดียวโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตและก็เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองครับกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีการเปิดจากยิงใส่ไทยเราแล้ว2จุดกับวันที่ 11 ธันวาคมนะครับก็คือพื้นที่เนิน 500 ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและก็ชายฝั่งบ้านโกมุยทิศใต้ของภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตกับวันนี้เองแล้วยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ล่าสุดครับ BM21 เนี่ยกระหน่ำมาอีกแล้วซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เป็นฝนตกโปรยปลายตั้งแต่ตี 4ของวันเลยสถานการณ์เนี่ยถือว่าดุเดือดรุกคืบตลอดทั้งคืนด้วยการสาดปืนใหญ่ใส่กันเลยนะครับทั้งฝั่งไทยเราแล้วก็ฝั่งของเขมรส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่เราอยากจะมาอัปเดตกันมากที่สุดนั้นก็เป็นเรื่องของปราสาทตาควายตอนนี้ครับปราสาทตาควายเนี่ยเราก็โหมบุกอย่างหนักแล้วไฟไหม้เป็นวงกว้างเลยซึ่งรายงานล่าสุดออกมาครับโดรนทิ้งระเบิดเนี่ยมากกว่า100ลูกในพื้นที่ปราสาทตาควายนะแล้วเราก็สามารถทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาได้ถึง50จุดซึ่งก็คาดว่าอีก2วันครับอาจจะคุมเบ็ดเสร็จเลยอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันครับปราสาทตาควายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการปะทะกันหนักหน่วงมากๆแต่ในเราก็สละชีพไปแล้ว1นายเนื่องจากกัมพูชาเนี่ยใช้พื้นที่โบราณสถานหรือว่าเป็นปราสาทเป็นที่กำบังและก็มีการฝังระเบิดเนี่ยโดยรอบพื้นที่ประกอบกับภูมิประเทศครับเขมรอยู่จุดสูงข่มมากกว่าทำให้ยากต่อการโจมตีและสถานการณ์ในตอนนี้หลังจากผ่านการปะทะมาแล้ว3วันนะครับตอนนี้ฐานไทยเราในแนวหน้าเนี่ยโจมตีฝั่งกัมพูชาครับด้วยโดรนทิ้งระเบิดไปแล้วกว่า100ลูกซึ่งก็สามารถทำลายที่มั่นกัมพูชาเนี่ยได้ยับเยินโดยการโจมตีของฝั่งไทยครับก็ทำให้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีความหวาดกลัวนะจนมีเสียงของทหารกัมพูชารายงานต่อหน่วยเหนือว่าแนวหน้าไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันหนักหน่วงเหลือเกินโดนทิ้งระเบิดไปเนี่ยกว่า100ลูกแต่ไม่ใช่ว่ามีเพียงแค่เราเท่านั้นครับยังมีฝั่งกัมพูชาอีกที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีโดรนเข้ามาโจมตีแล้วโดรนก็เป็นโดรนขนาดเล็กที่ติดลูกกระสุนคอ82ที่มีรัศมีทำลาย 4-5 เมตรซึ่งเมื่อเจอบุคคลแล้วโดรนของเขมรในพื้นที่ปราสาทตาควายจะวิ่งชนทันทีหรือถ้าเกิดยิงลูกคอตกไปเนี่ยลูกระเบิดก็จะระเบิดได้เหมือนกัน ดังนั้นเราเองก็ถือว่ามีความเสียเปรียบพอสมควรกับจุดนี้ในบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยการที่เราจะใช้ทหารราบเข้าไปรุกคืบมันแทบจะเป็นไปได้น้อยเลยนะครับการรบจะต้องใช้โดรนเนี่ยเป็นยุทธวิธีหลักเพราะเขมรตั้งอยู่ในเนินสูงครับหลังหน้าผานะดังนั้นถ้าเกิดเราไปใช้การยิงกระสุนก็แทบจะไม่ถูกฝั่งเขมรเลยแต่ในทางกลับกันครับไทยเรานี่แหละเขมรยิงมายังไงก็โดนโดยสรุปในพื้นที่ปราสาทตาควายตอนนี้นะวันที่11ธันวาคมครับก็มีการคาดการณ์จากแนวหน้านะว่าประมาณอีก2วันเนี่ยทหารไทยเราอาจจะยึดเบ็ดเสร็จได้เพราะตอนนี้ในตัวปราสาทเองเขมรก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับก็ถอยร่นกลับไปในเนิน350เราก็กำลังตั้งทำลายที่มั่นเนิน350อยู่ซึ่งเขมรก็มีการขุดอุโมงค์ทำบังเกอร์ถาวรทำให้เราเนี่ยยึดยากกับพื้นที่นี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับผมเชื่อว่าในพื้นที่ปราสาทตาควายเรายังสามารถรุกคืบได้มากกว่านี้อีกคือเท่าที่ฟังมามันก็มีอยู่ไม่กี่ทางเลือกทางเลือกที่เราจะเข้าตีได้แบบสบายๆไม่ต้องกังวลทหารบาดเจ็บเนี่ยก็คือการตีโอบเหมือนตีโอบจากด้านหลังฝั่งกัมพูชาเลยนะครับก็คือข้ามแดนไปฝั่งกัมพูชาแล้วไล่ตีโอบมาตั้งแต่เนิน350เพราะถ้าเกิดเราขึ้นไปบุกทางปราสาทเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากนะครับมันเป็นเนินสูงแล้วมันมีโขดหินต่างๆนานาเนี่ยอุปสรรคเยอะต้องใช้ทหารราบขึ้นไปอย่างเดียวโอกาสสูญเสียก็มีเยอะเช่นเดียวกันพื้นที่ปราสาทตาควายตอนนี้ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงและก็ดุเดือดก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับเอาเรามาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับยิงทั้งคืนนะต้องบอกแบบนี้เลยกับการที่ทหารไทยเราครับถล่มปืนใหญ่สาดปืนใหญ่ทำลายคาสิโนจุบโกกีอำเภอบันเตียอำปืยจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาซึ่งก็เป็นบ่อนคาสิโนช่องสายตะกูตรงข้ามกับบ้านกวดบุรีรัมย์ของเราไทยเราเองเนี่ยยิงกระหน่ำทั้งคืนเลยนะครับส่งผลให้ตัวคาสิโนตอนนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักพร้อมกับมีแสงไฟสีแดงเนี่ยลุกขึ้นมาโชนตลอดทั้งคืนจริงๆนะครับถ่ายภาพระยะไกลก็เห็นแล้วในช่วงเช้าของวันเนี่ยเขมรก็เปิดยิงตอบโต้อย่างหนักหน่วงเหมือนกันมีการระดมยิงปืนใหญ่เนี่ยสาดใส่อำเภอบ้านกรวดและก็รอบนอกอย่างหนักหน่วงกับ BM21 ยังมีอีกจุดหนึ่งครับที่ต้องอัปเดตกันก็คือสงครามที่ภูผีนะครับภูผีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะไม่ว่าจะเป็นรอบปะทะกันห่วง5วันก่อนหน้านี้หรือว่าปะทะกันล่าสุดเนี่ยเขมรก็ยังอยากจะยึดเอาให้ได้แต่ว่าไทยเราก็ต้านทานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันในรบภูผีครับเขมรได้เข้ามาเกาะติดทหารพรานของไทยเนี่ยเพื่อเข้าโจมตีนะซึ่งพี่พรานของเราก็มีการยิงโจมตีไปแล้วเขมรก็มีการใช้ปืนใหญ่ปืนคอ82และก็รถถังยิงจากภูผีเข้าใส่ตัวของไทยเลยก็เรียกว่าเกิดการปะทะกันสนั่นตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงทั้งวันทั้งคืนแล้วปืนใหญ่ไทยของเราเนี่ยก็ยิงตอบโต้อย่างแม่นยำเช่นเดียวกันทำให้เสียงปืนของเขมรก็มีการหยุดเป็นช่วงๆแล้วเริ่มใหม่ก็คือทหารไทยยิงถล่มซึ่งจุดพื้นที่ตรงนั้นครับก็มีทั้งทหารหลักหน่วยรบพิเศษหน่วยปตอ.และปลอดภัยกันทั้งหมดซึ่งก็คาดว่าเขมรเนี่ยอาจจะกลับไปเกิดใหม่จำนวนหนึ่งแล้วก็ได้กับพื้นที่แนวรบภูผีซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับเป็นบริเวณพื้นที่ช่องอานม้านะตอนนี้เนิน677เนี่ยสู้รบกันอย่างดุเดือดตลอดทั้งคืนนะครับดวลปืนใหญ่ปืนคอโดรนและก็สไนเปอร์และข่าวดีก็คือทหารไทยเราครับรุกคืบก้าวหน้ามากกว่า 90% กับบริเวณพื้นที่เนิน 677 ช่องอันม้าอย่างที่ผมเคยบอกถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมตัวเนิน 677 ได้เนี่ยช่องอันม้าบริเวณตลาดก็ไม่เป็นเรื่องยากนะครับยังไงเขมรก็อยู่ไม่ได้เนื่องจากอยู่พื้นที่ต่ำกว่าเราโอกาสตอนนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่2นั้นการที่เราจะชนะมันมีสูงจริงๆเกือบ 80% แล้วที่เราสามารถรุกคืบยึดพื้นที่ปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 ได้แล้วไม่เพียงแค่บรรยากาศเฉพาะจุดเท่านั้นครับทางฝั่งไทยเราเนี่ยมีการเปิดปฏิบัติการตอบโต้ภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศและก็ความปลอดภัยของประชาชนไทยเราในพื้นที่ชายแดนโดยก็มีการสั่งถล่มคาสิโนโอซาเมตในจังหวัดอุดรมีชัยครับซึ่งตั้งอยู่ในประชิดชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์โดยเป็นแหล่งบัญชาการและก็ซ่อนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักรวมถึงฐานยิงจรวด BM21 และก็โดรนโจมตีและเมื่อคืนนี้ครับกองทัพอากาศเนี่ยก็มีการวางแผนปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 และก็กริปเพนเข้าจู่โจมเป้าหมายคาสิโนถึง4แห่งในพื้นที่โอซาเมตนะครับพร้อมกับทิ้งระเบิดรวมแล้วเนี่ยกว่า7ลูกและก็ใช้อาวุธโจมตีพิเศษเนี่ยถล่มอย่างแม่นยำและผลปฏิบัติการก็คือทำให้โครงสร้างคาสิโนครับถูกไฟไหม้ลุกท่วมโชนอย่างหนักและก็เสียหายหนักมากแทบจะการจะฟื้นกลับขึ้นมาเป็นแหล่งสแกมเมอร์เนี่ยมันแทบจะเป็นไปได้ยากจริงๆแล้วพอเราถล่มไปปั๊บเนี่ยก็พบอาวุธหลายรายการเลยครับทั้งฐานยิง BM โดรนโจมตีหลายชนิดและก็ยุทโธปกรณ์อื่นๆที่ใช้เป็นฐานคุกคามจุดยุทธศาสตร์ติดชายแดนไทยของเราส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงทางฝั่งกองทัพภาคที่1กันบ้างล่าสุดเลยครับจะหมดวันอยู่แล้วกับช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเขมรก็มีการยิงปืนคอเนี่ยลงข้างยางเกราะสไตเออร์บริเวณด่านบึงตะกวดทำให้ด่านในเราครับต้องสละชีพไปอีก1นายบาดเจ็บรวมแล้ว10นายโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการควบคุมพื้นที่บริเวณด่านบึงตะกวดนะครับซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพญาแล้วเราเองก็มีการปักธงชาติตั้งรั้วลวดหนามหีบเพลงแต่ว่าเมื่อ 21 นาฬิกาของเมื่อคืนครับเขมรมีการยิงลูกปืนคอลงข้างยานเกราะสไตเออร์ของไทยเราเลยครับบริเวณด่านบึงตะกวดก็อย่างที่ผมบอกแหละก็กลายเป็นเราเนี่ยมีเคสดำ1นายแล้วก็บาดเจ็บไปถึง10นายแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่บึงตะกวนอำเภอตาพระยาแต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องด่านแนวหน้าด้วยนะครับเขมรรู้สึกว่ารอบนี้จะเช็คเป้ามาแม่นยำเหมือนกันอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยเกี่ยวกับโซนจังหวัดตราดกลายเป็นว่าหน่วยนาวิกเนี่ยแทบจะไม่มีภาพหลุดออกมาเลยครับแต่ว่ามีฝั่งเขมรนะรายงานว่าตอนนั้นแนวหน้าฝั่งธรรมดาเป็นปุ๋ยไปแล้ว1รายจากการที่เราระดมยิงปืนใหญ่ปืนคอหรือว่าปืนหลากหลายชนิดที่เรียกว่าจัดกันกระหน่ำจริงๆนะครับจุดนั้นอย่างที่ผมบอกเลยโอ้โหดุเดือดแล้วฝีมือปะทะฝีมือนะครับหน่วย911ของเขมรหน่วยรบพิเศษของเขาเนี่ยก็เรียกว่าตึงเหมือนกันนะปะทะกันมา3วันแล้วเนี่ยการสูญเสียก็อาจจะยังไม่มากส่วนหน่วยนาวิกของเราครับแทบจะไม่มีบาดเจ็บและก็ไม่มีสูญเสียเลยอันนี้ก็สุดจริงๆซึ่งล่าสุดเลยครับฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ส่งสารขอยอมเจรจาครับบอกว่าเขมรพร้อมเจรจานะถ้าเกิดว่าไทยหยุดยิงตอนนี้เริ่มที่จะยกธงขาวเอาแล้วแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจรจาง่ายๆนะครับเราก็ต้องรุกคืบยึดพื้นที่เอาไว้ให้ได้ก่อนหลายต่อหลายพื้นที่เนี่ยมันยังไม่เบ็ดเสร็จ 100% ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 หรือแม้แต่จันทบุรีตราดเนี่ยเราก็เข้าบ้านสามหลังได้แล้ว คือทำลายบ้านสามหลังแบบว่าเผาทิ้งกันเลย แต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับฐานที่มั่นเขมรที่อยู่บริเวณนั้น ก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้น่าจะมีการรุกคืบแล้วก็ยึดหลายพื้นที่ได้เพิ่มเติมนะ เพราะโซนกองทัพภาคที่1เนี่ยเราก็เริ่มผลักดันเขมรออกไปกองทัพภาคที่2เราก็เริ่มที่จะโจมตีเชิงรุกมากยิ่งขึ้น แต่จุดที่มันเสี่ยงๆที่สุดเนี่ยก็เป็นปราสาทตาควายเลยครับที่เราต้องการนะ จุดอื่นเนี่ยความยากในการยึดก็ไม่เท่าตาควายนะตาควายเขมรเสริมกำลังพลมาเยอะนับพันนาย แล้วก็มีทุ่นระเบิดมีอุปสรรคกับภูมิประเทศ มันก็เลยเป็นเรื่องยาก เดี๋ยวผมจะอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกับบริเวณปราสาทตาควายให้คุณผู้ชมรับทราบกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยที่รักสงบ แต่ที่โลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครลุกดี สละเลือดทุกอยากจะชาติ เริ่มประเทศไทยทเววิชัยโย